One, two, three, come on!
พบกับช่อง
แพะแพะแพะ Channel
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ เกมชื่อว่า
เกมต่อเพลง
พูดเสียงดัง เอ่อเป็นเกมต่อเพลง ตัวอย่างเช่น
เอ่อ <laughs> คิดเพลงอยู่คิดเพลงอยู่
อ่ะเร็ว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 ติ๊กตอกติ๊กตอก
ท่านกำลังเข้าสู่
พลอย
ซอเสือ
โอเค ลงที่คำว่าสู่ สู่ก็เท่ากับสอเสือ
ซอ
แล้วเราก็ต้องร้องเพลงที่มี
เสือ
เออร้องเพลงต่ออะที่มีสอเสือขึ้นต้น โอเค เราไปเริ่มกันเลยกันใครจะเริ่มเป็นคนแรก
กาป้อง ป้อง <laughs> กาป้อง
ตูรู้คนแร ก
คนสุดท้ายไอ
เออคนแรกเหรอ
เห็นแล้ว
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ทอทหาร ทอทหารในเพลง เออ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการแล้วป่าหัวใจ
จ้าจ้า
ใจ ของฉันมันละลายไปแล้ว
มัวมัวหนึ่ง สองเราจะนับหนึ่งถึงสิบ สาม สี่ ห้า
จามาจ้าจริงจามาจ้าจริงจามาจ้าจริงจา จอจาน
จอจานเหรอ จากนี้ ใจจะมีแค่เธอ
อันเนาะเนาะ
เสียงหัวใจตะโกนว่าเจอคนที่เฝ้ารอ รอเรือ
รอเรือ
รักบอกใครรู้ไว้
มั่ว
ไม่ไม่ค่ะ
หัวใจรัก
มั่ว รอเรือรอเรือต้องขึ้นต้น
บอกอะอะ
หนึ่งรอเรือต้องขึ้นต้นด้วยรอเรือหนึ่ง สอง สาม สี่
รัก
ห้า
อะไร
หก เจ็ด แป
ไม่รู้
ด ไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้พลอยตี อย่าตีเลย อ่ะต่อไปรอเรือมึง หนึ่ง สอง สาม สี่
เออ
ห้า หก เจ็ด แปด
รักก็รักจริงๆจึงเจอ
มั่ว เก้าสิบว่ารอเรือกู
ตีสิคะ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ รอเรืออีกแล้ว
ไอเพลง
ไอเพลงรอเรืออีกแล้ว
ทดสอบทดสอบฮัลโหลฮัลโหล
หนึ่ง
โอ้ดูทดสอบดูส้มส้ม
สอง สาม สี่ ห้า
รักเดียวให้ร้องเลยเหรอ
หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ไอ้พลอย
แล้วอีกแล้ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
อ่ะตี
ไม่ได้มึงสองคน <laughs> กูอีกแล้วเหรอ รู้แต่ทำเป็นไม่รู้ รู้แต่ทำเป็นไม่เห็นเออหอหีบ <laughs> หอหีบ
ไอ้เลง
เฮม เฮม
<laughs> มีด้วยเหรอหนึ่ง สอง สาม สี
เห็น่ฉันไม่มีค่าเห็น่ฉันไม่มีค่า
สี อะไรอีก อะไรอีก เห็นอะไรเพลงอะไรวะ เห็นฉันไม่มีค่า อะไร เพลงอะไร
แต่ฉันนั้นไม่มีค่า
ห้า หก เจ็ด แปด
อ้าวหอ้หีบไปพลอย
เกา สิบ ที่มันปุ๊บอ่ะ
ไม่โดนตัวด้วย
เขาอะไรอ่ะฮอหีบอีกแล้ว
เฮวเฮวเฮว
สอง สาม
เฮวลันปัง
สี่
เอาลัน
ห้า หก
เฮวลันปัง
เจ็ด แปดเก้าสิบหอหีบ
มาตีกู
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเด้อพี่เด้อ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมังคัง อย่ามัวไปส่องเป็นร้องคนดังดอเด็ก
ขอ
เอื้อเอื้อ เอื้อ
ดัง
ดอเด็ก หนึ่ง สอง
ดัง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 
สาม มั่วละ
ดัง
หนึ่งสองสาม
เดียวได้อะ
สี่ ห้า
ต่อให้ฉันนั้นเดียวได้เวลาที่ฉันนั่งกับ
หก
ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอ
เจ็ด
อ่ะ
แปด
เอาเลย
เก้าสิบมันอยากตีตัวเอง
เขาอยากตีเอง แพ้ ไหน จะกิน
ไอ้พลอย
หนึ่งสองสามดำตามแม่ แม่
พาด
ดำตัวเด็ก
ได้เด็กอีกแล้วเหรอ ดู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 เธอท
ทำเออเออเออทำเออเออ
ำทำไมถึงทำกับฉันได้
ดอเด็ก
ดอเด็กอีกแล้วเพลงดอเด็ก
เคยไปทำนา
มั่วแล้วมั่ว
ฉันเคยไปดำนา
มั่วดอเด็กขึ้นต้นดอเด็กขึ้นต้นเออ
เชื่อดำนาเชื่อดำนาเชื่อ
มั่วแล้วมั่วแล้ว
อาข้ามเขาเอง
อ่ะ
ทำไมกู
ไอเพลงมันยอมแพ้ ทรงผมนะครับทรงผมเพิ่งไปตัดผมมาใหม่ทุกคนดู
เอิ่ม
ดอเด็ก
เดินเนียงดัง เดินเนียงเด้อ
เดอเด้งเดอเดอเด้งเดอเด้งเดอเด้งดังเดอเด้งเดอเดอเด้งเดอเดอเด้งเดอเด้งเดอเด้งดังเดอเด็ก เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันกอไก่
งัดทางงัดทาง
กอไก่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า
กันกัน
หก
กัน
เจ็ด
ยอม
ยอมพลอยมันยอม
อาจารย์ใช้ตรงนี้ตีให้อยู่ ไม่โดนนะ
ขาบ้าง หนึ่งสองสามกุชชี่เบลงูมันเลื้อยเข้ามา
อยู่ที่เอว
เย่เย่
ยอยักษ์ ยิ้มของเธอมันทำให้ใจฉันมั่วแล้วมั่วแล้ว อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ เจ้าจาน เจ้าจาน
จะให้ฉันอันเดียวได้เวลาที่ฉันนั่งขาเธอ
รักดีๆแบบนี้ฉันคงไม่อาจเจอ เจ้าจาน
ใจของผมมันเริ่มจะละลายนะ จึงจะได้คุณมาครอบครองเต็มทีละ
เพลงอะไรวะ
ลอลิง
รอลิง
ลอลิงเหรอ เอ่อ
ลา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 
ลอลิง
อย่าเพิ่ง
ลามะลิลา ขึ้นต้นเป็นมะลิซ้อน พอแตกใบอ่อนเป็นมะลิลา ลอลิง
ลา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 มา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 ออกมาเต้น
<laughs> ต่อเต่า
ไปพรุ่งนี้พี่พันไปพรุ่งนี้
ก็เต่า
ไปพรุ่งนี้
ห้า หก
พรุ่งนี้
แปด
หาคลิปอยู่
เก้า สิบ ตีเลย <laughs> ต่อไปตากูตัวตายอายตายข้าวก็กินบ่ได้ดอเด็ก
เดาจังไหนกับบ้า
ได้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 
เดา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 
อะไร
ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน อ่ะ
นอหนูเหรอ
อืม วันนี้น้องน้องยังไม่อยู่นะ
นาทีที่ไม่มีเธอ โลกก็พังทลาย นาทีที่ไม่มีเธอ ใจดวงนี้ นอหนู กูไปต่อไม่เป็นแล้วนอหนู เดี๋ยวรอเพลงมานะคะ เดี๋ยวรอเพลงมา น้องเพลงมาแล้วนะคะ อ่ะนอหนู
เอ้ยนกนกน้อยบินล่องลอย สุข สี การสุขสี
สอสา อ่ะ
สักกะโวรักวานองเบนาเทโพโลซาเวบอกไว้
วอแหวน วันพรุ่งนี้ มันไม่มีเธออีกแล้ว มีเพียงฉันและใจฉันช้ำพร้อมความแหลกเหลว โอเคนะคะ เราก็จบกันไปแค่นี้นะ เพราะว่าเพลงเป็นไร เพลงเป็นไร
เพลงปวดท้องค่ะ ปวด
ปวดอื้ออื้อ <laughs> โอเค ฝากทุกคนกด
ติดตาม กดแชร์
กดไลค์
กดไลค์ กด subscribe
กด subscribe
ให้ด้วย
แชร์ให้ด้วยนะคะ bye bye วินเนอร์มา bye bye กล้องเลยลูก bye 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 bye.